สดีะคะ่ะมีรถซีดานสีประตูสภาพสวยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขับดีมากๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะเซปโรเลตพุซเครื่องยนต์สองพานดีเซลเทอร์โบเกียร์โต้คันนี้ปี2013ค่ะภายในก็จะเป็นเบาะหนังลาย2ส,สีนะคะสีน้ำตาลผสมกับสีดำนะคะพุซสตาร์แ ABS, ค่แอร์แบ็กเอเบสกุญแจดิโมดนะคะฟุงเมลามีติฟังชั่นค่ะรถสวยสภาพดีน่าใช้ม,มากๆเลยนะคะราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่299,000บาทนะคะ เดือนละหกพันบาทค่ะขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่สุดครคณนีได้คนเดียวนะคะที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทขึ้นไปค่ะกระสุครคณนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกํากลังมองหารถสภาพไปสวยเครื่องยนต์ดีเซลขับดีประหยัดน้ํามันนะคะแนานําเปไปรถคันนี้เลยนะคะคันนี้ท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะเบาสองสีค่ะน้ําตาลผสมกับสีดาสวยมากๆเลยนะคะพรูสตาร์ทพวงมาลัยมันติฟังก์ชั่นแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะสําหรับรถคันนี้ค่ะเป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะสอบถามแมเดียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะเชฟโรเลตครูซเครื่องยนต์ส0งพดีเซลเทอร์โบเกียร์โตคันนี้ปี2013ค่ะสนใจยังไงโทรสอบถามลมเดียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์092 5050 58 8ติดต่อแอมค่ะ